ทุกคนมาถ่ายรูปกันดีกว่าไหม
ครับผม
เออวันนี้แบบอยากเก็บภาพนี้ไว้แบบเฮ้ยดอกไม้มาเฮ้ยอยากเอาขึ้นมาสักดอกได้ปะ ไม่ดีกว่า
อย่าเลยอย่าดีกว่า ขอเรียนเชิญตากล้องนะครับ
โอเค
ตากล้องนะครับตากล้องกำลัง
อ๋อเหรอ
กำลังเดินกำลังเดินนะครับกำลังเดินนะครับ
ได้ได้ งั้นเรามาถ่ายรูปก่อนสักหนึ่งรูปนะครับ
ครับผม
ครับมา แล้วก็วิดีโอ มาครับทุกคน
พี่เขาบอกว่าขอไฟเพิ่มนิดนึงครับ
มามามาทุกคนยิ้มนะ หนึ่งสองสามยิ้ม หนึ่งสองสามยิ้ม ขอบคุณครับมามามาพี่ปองเดินมาเลยครับ โอเคตามธรรมเนียมนะครับผมถ้าเราพูดว่า PERSES ทุกคนพูดว่า
โอเค
ขอแบบดังกระหึ่มเลยนะหนึ่งสองสาม PERSES Scream scream
Let's go
Yeah ชั้นสองไม่ใช่หนึ่งนะครับ Wow Yeah that's it that's it ขอบคุณครับขอบคุณครับโอเค
ซึ่งวันนี้พี่ป๋องจะเต้นให้ทุกคนดูนะครับ อ๋อ อยากจะเต้นทั้งเพลงเลยเหรอ อ๋อ
โอเควันนี้เรายังเหลืออีกเพลงหนึ่งส่งท้ายนะครับผม นะครับผม ให้ทายว่าเพลงอะไรเพลงส่งท้ายนี้
ไม่ใช่ละค่ะ
My Time โอเคงั้นเราไป My Time เลยดีกว่า
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่เหรอ ฮะ เพลงอะไร
ไม่ใช่ เพลงต่อไปนะครับผม ขอมอบให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับผม
ครับผม
Beautiful ครับ
Let's go
ครับผม
รอสักครู่หนึ่งนะ
ไม่กล้า ไป
ได้ครับ สักครู่นะครับผมเทคนิคมี
ตอนนี้
technical problem นิดหน่อยนะครับ
ครับผม
ครับผม มาครับ
นี่เรามาอ่านไป
ซึ่งระหว่างรอเดี๋ยวเราจะโอเคครับ
Yeah.
พี่บอกมาเร็วมาเต้นเร็ว